สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็เอาวิวสวยๆข้างทางมาฝากนะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นสูงแล้วนะคะ เริ่มสายมากแล้วค่ะ แล้วที่เรามองเห็นเป็นภูเขาที่อยู่ไกลๆนั่นก็คือภูลังกานะคะ จะเป็นอุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ ที่ที่เราไปปีนเขาแล้วก็ไปไหว้หัวนาคากันค่ะ ที่ถ้ำนาคาก็จะไปที่ภูเขาลูกนี้นะคะ ก็จะมองเห็นเป็นไกลๆค่ะ เป็นทางเดียวกันนะคะ ที่เรามาถ้ำนาคาค่ะ ก็จะมองเห็นภูเขาแล้วก็พระอาทิตย์ดวงใหญ่มากเลย มองเห็นอยู่บนยอดของภูเขานะคะ ก็ดูสวยงามค่ะ เป็นวิวตอนสายๆนะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็อาศัยถ่ายวิวข้างหน้าต่างรถนะคะ อาจจะแบบมัวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันซ้อนกระจกรถอยู่ค่ะ รถก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ รถไม่ติดค่ะ ถนนในชนบทก็จะโล่งๆนะคะ ถ้าถนนดีๆหน่อยก็เหยียบผ่านตลอดค่ะ นี่ค่ะวิวพระอาทิตย์ก็ดูดวงใหญ่มากเลยนะคะ นี่ก็จะมีรถผ่านไปมาเรื่อยๆค่ะ แต่ไม่ถือว่าติดนะคะ นานๆก็ผ่านทีนึงค่ะ เราก็เก็บภาพวิวสวยๆบรรยากาศช่วงเช้านะคะ มองเห็นไกลๆค่ะ ของอุทยานแห่งชาติภูลังกานะคะ มาฝากทุกท่านค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็น่าจะทำคลิปภูเขาค่ะ ตอนนี้เราก็เอาวิวริมทางมาฝากก่อนค่ะ วิวพระอาทิตย์ขึ้นช่วงสายๆนะคะ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบค่ะ แต่ว่ากระจกมันก็จะมัวๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเราถ่ายผ่านกระจกนะคะ แต่ว่าแสงพระอาทิตย์ก็สว่างไสวค่ะ เดี๋ยวเราก็ชมวิวข้างทางกันไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะ
Never stood up, never got in your way. Never talked back, never thought that I would change. Didn't know how to be strong. I was barely hanging on, thinking If there's a light inside, why can't I turn it on? Kept it all in till it cracked under your weight. Promised myself I would end it, no debate. And I know.